สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำบัวลอยหลากสีกันนะคะ แล้วก็ใส่สาคูด้วยค่ะ สีสันน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำมันสีต่างๆค่ะ แล้วก็ฟักทองนะคะนำมาล้างทำความสะอาด แล้วก็ปอกเปลือกค่ะ แล้วก็นำไปนึ่งให้สุกเลยค่ะ ก่อนนำไปนึ่งนะคะ เราก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ จะได้สุกง่ายนะคะ เราก็นำใบเตยนะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จากนั้นก็นำมาปั่นค่ะ เราจะคั้นเอาน้ำใบเตยนะคะ ไปทำเป็นสีเขียวกันค่ะ สีแรกนะคะ เราจะทำเป็นสีเขียวใบเตยค่ะ นำแป้งข้าวเหนียวนะคะ ประมาณเจ็ดช้อนค่ะ เทน้ำลงไปทีละนิดนะคะ แล้วก็ค่อยๆนวดเลยค่ะ ได้ตัวขนมสีเขียวแล้วนะคะ เราก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำเป็นสีม่วงกันต่อเลยค่ะ สีม่วงเราก็จะนำมันม่วงนะคะ มาบดกับแป้งข้าวเหนียวค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียวประมาณห้าช้อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆนวดไปค่ะ อันนี้เราจะเติมเป็นหัวกะทิค่ะ ค่อยๆเติมลงไปทีละนิดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำเปล่าแทนก็ได้ค่ะ ได้แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ไปทำในส่วนของสีอื่นกันต่อเลยค่ะ ต่อไปสีเหลืองนะคะ เราก็จะใช้เป็นฟักทองค่ะ ในตัวฟักทองนะคะ เขาจะอมน้ำอยู่แล้วนะคะ เราจะไม่ต้องผสมน้ำหรือกะทิใดๆลงไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสีส้มนะคะ เราใช้มันแครอทค่ะ ทำเช่นเดียวกับมันม่วงเลยนะคะ ได้เป็นตัวแป้งบัวลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราพักไว้ก่อนนะ มาเตรียมในส่วนของมะพร้าวกันต่อเลยค่ะ วันนี้พอดีซื้อมะพร้าวเผามาหนึ่งลูกนะคะ ก็เลยจะนำมาใส่เพิ่มความหอมเข้าไปค่ะ หรือถ้าใครมีเป็นมะพร้าวอ่อนก็ใช้เป็นมะพร้าวอ่อนแทนได้เลยค่ะ ต่อไปก็ตั้งกะทินะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลายค่ะ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ อันนี้เราจะเพิ่มน้ำตาลทรายลงไปประมาณสักครึ่งถ้วยค่ะ ความหวานก็ปรับแต่งเอาตามใจชอบเลยนะคะ ตามที่ตัวเองต้องการเลยค่ะ ต่อไปเราก็มาตั้งน้ำเปล่าต้มให้เดือดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ตัวขนมบัวลอยลงไปค่ะ คนนิดนึงนะคะ เขาจะได้ไม่ติดก้นหม้อค่ะ สังเกตนะคะ เวลาตัวขนมสุกเขาจะลอยขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตักไปนอกน้ำเย็นเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสาคูนะคะ เราก็ตั้งน้ำต้มให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่สาคูลงไปค่ะ ต้มแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเป็นเม็ดใสๆค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะนำตัวขนมบัวลอยค่ะ มาใส่ลงไปในตัวกะทิที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวเผาค่ะ ใส่ลงไป สาคูสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเทใส่กระชอนค่ะ แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ ได้แล้วก็นำไปเทรวมกันลงในน้ำกะทิเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะยกไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ บัวลอยหลากสีของเราหน้าตาสีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะ แล้วก็รสชาติหอมอร่อยกลมกล่อมค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ